ช่างภาพทุกคนครับ เคยเจอปัญหานี้ไหม ถ่ายรูปมาเป็นพันๆภาพ แต่ต้องมานั่งเสียดายเวลาที่มาลบรูปที่ไม่จำเป็นออกทีละภาพทีละภาพ บางครั้งเราอาจจะเสียเวลาเป็นชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นภาพที่เบลอ ภาพที่ลูกค้าหรือแขกหลับตา หรือภาพที่ under ไปเนี่ย SiKram เราขอเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ SiKram PicGuard ที่จะช่วยคัดกรองภาพทำให้งานของคุณดูมืออาชีพมากยิ่งขึ้น ล็อกอินหน้าเว็บไซต์แค่เปิดใช้งาน PicGuard จากหน้าอีเวนต์จากนั้นถ่ายภาพมาได้เลย เดี๋ยวระบบจัดการคัดกรองให้เองโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่มืด เบลอ หลับตา พร้อมบอกสถานะและเหตุผลว่าทำไม ภาพนี้ถึงไม่สามารถอัปโหลดขึ้นระบบของ SiKram ได้ ลดเวลาคัดรูปหลังงาน พร้อมช่อง search คัดกรองลบรูปภาพเพียงแค่กรอกรหัสเลขรูปภาพลงไป และระบบค้นหารูปที่ไม่ต้องการ สามารถลบได้ทีละเยอะๆผ่านหน้าเว็บไซต์ SiKram มิติใหม่แห่งวงการถ่ายภาพในงานอีเวนต์ ดับเบิลยู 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 ดอท SiKram ดอท ซี โอ.